เมื่อสสสิระเจนจาคะสสพรรคพลังประชารัฐเล่นใหญ่ใจถึงครับ ลงโลงซ้อมตายเป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์เพื่อประท้วงขับไล่อธิบดีกรมควบคุมโรคออกจากตำแหน่งเนื่องจากปล่อยให้คนไทยตายจากโควิดทุกวันครับ นายสิระเจนจาคะสสกทมพรรคพลังประชารัฐซ้อมตายนะครับด้วยการลงไปอยู่ในโลงศพแบบนี้ครับคุณผู้ชมเป็นการประท้วงการบริหารจัดการระบบที่ประชาชนไม่สามารถเข้าถึงระบบสาธารณสุขได้ โดยนายสิระบอกว่าการซ้อมตายวันนี้ก็คือการออกมาเรียกร้องให้กับประชาชนเพราะประชาชนไม่รู้ว่าจะมีชีวิตรอดท่ามกลางวิกฤตโควิด สิบเก้า หรือไม่ไม่รู้ว่าจะตายโดยไม่ได้สั่งลากับคนใกล้ชิดเมื่อไหร่เพราะว่าขณะนี้ประชาชนไม่สามารถเข้าถึงการรักษาของระบบสาธารณสุขได้เลยทั้งๆที่เป็นสิทธิขั้นพื้นฐานตามกฎหมายรัฐธรรมนูญ ที่ลงลงวันนี้เปรียบเสมือนภาพที่คนไทยจำนวนมากนอนรอความตายอยู่ที่บ้านแม้กระทั่งยาฟาวิพิราเวียก็ไม่ได้กิน จึงอยากเรียกร้องให้นายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรคและทุกคนที่เกี่ยวข้องต้องรับผิดชอบกับการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่นี้ จะวางเฉยไม่ได้ในเมื่อเป็นคนที่รับมอบหมายมาให้แก้ไขเรื่องนี้ถ้าแก้ให้คนไทยไม่ได้ผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุขต้องสั่งเปลี่ยนตัวให้บุคคลที่มีความรู้ความสามารถมาทำหน้าที่แทน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องวัคซีนว่าทำไมต้องเจาะจงเฉพาะยี่ห้อนี้ทำไมถึงแทงม้าตัวเดียวมีความพิเศษตรงไหนเรื่องนี้ไม่ใช่อำนาจของสบคเพราะเป็นการเซ็นสัญญาซื้อตั้งแต่ปีที่แล้วครับ
อย่าให้มันสูญเสียไปมากกว่านี้เลย นะวันนี้ผมขอสั่งเสียเท่านี้นะ ผมขณะที่ผมมีสตังค์ มีงบประมาณมีที่จะไปฉีดวัคซีน ทางเลือกผมยังหาให้หายังไม่ได้เลย จะเข้าเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ วัคซีนพื้นฐานที่ไปรัฐต้องทำให้ประชาชนน่ะ ถ้าประชาชนไม่มีงบประมาณอย่างผมเนี่ย คุณบอกเขาตรงเมื่อไหร่ยังไง วันหนึ่งก็แถลงอีกเรื่องหนึ่งอีกวันหนึ่งก็แถลงอีกเรื่องหนึ่ง พอพอได้แล้วครับอธิบดี
นอกจากนี้นายสิระยังบอกอีกว่าตนเป็นผู้แทนราษฎรที่ประชาชนเลือกเข้ามาให้ทำหน้าที่ แต่แค่หาเตียงให้ชาวบ้านไปนอนรักษาตัวยังไม่สามารถทำได้เลยทำได้เพียงนำถุงยางชีพและยาฟ้าทลายโจรไปให้เพื่อบรรเทาอาการป่วย ที่สุดแล้วตนกับเพื่อนๆก็รวบรวมเงินมาซื้อโลงศพไว้สำหรับแจกให้ประชาชนเหมือนเป็นการช่วยเหลือแบบไร้ความหวังครับ